9 MCOT HD และ Modern Nine TV ร่วมกับ บริษัท Zense Entertainment เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณผู้ชมครับ
บ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
Together
เช่นเคยนะครับผมทุกเช้าวันเสาร์ครับหลังการ์ตูนช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV ครับกลับพบกับพวกเรา 4 คนเช่นเคยพร้อมกับสาระความรู้เกี่ยวกับอาเซียน
ซึ่งในสัปดาห์นี้ไม่ใช่เฉพาะสาระความรู้ซึ่งเราจะนำมาฝากกันนะ
ครับพี่อาร์มครับ
สัปดาห์นี้บอกเลยว่าเรามีบรรยากาศของความรักอบอวลไปทั่วเลย
เรียกได้ว่าใกล้วันวาเลนไทน์ครับวันแห่งความรัก
ใช่
สัปดาห์นี้พอดีเลยพูดถึงความรักแล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็นไม่รู้ว่าน้องๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านเห็นเหมือนผมหรือเปล่า
ครับ
ผมว่าตอนนี้ต้องหลบแล้วเพราะเหมือนมีน้องชายผมคนหนึ่งเขาแอบพกอะไรมา
ต้องหลบแล้วนะ เฮ้ย
คือ ผมจะบอกว่า เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์อย่างนี้นะครับผมก็มีความในใจครับผมจะบอกกับ พี่แพรนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
คือเราทำงานด้วยกันมานานนะครับก็เห็นแก่ มิตรภาพแล้วก็ความรู้สึกดีๆครับที่ ผมเนี่ยเก็บเอาไว้ในใจลึกๆก็
กลางรายการเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหนี่ออกอากาศ
ใช่ครับก็เลยจะนำดอกกุหลาบครับที่เป็นสื่อความรักของเซนต์วาเลนไทน์นะครับ
เอ้ย
มามอบให้กับ พี่ตั๊ก บริบูรณ์ครับผมพี่ตั๊ก บริบูรณ์ครับผม
นอน
เอ็งนี่นะ
ไม่มัน
ร้อน
เดี๋ยว
พี่
พี่มีครอบครัวแล้วนะร้อน
นะไม่เท่าไหร่แต่กราฟหนูขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ขอขึ้นมาแล้ว
ปังตรงนี้เลยนะ
ไม่
อันนี้แซวเล่นครับคือก็เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้ครับเพราะว่าเห็นพี่แพรเนี่ย
ค่ะ
แบบพี่แบบน้อง
ทำงาน มา3 ปีก็คือสื่อถึงความหมายดีๆที่มอบให้นะครับผม
ค่ะ
โหเอ้ย จริงๆแล้วเขาก็มีแล้ว
อ๋อมีแล้วใช่ไหม
นอกวงการไง
นี่ไง
ไม่เราจะบอกว่า
มีแล้วรู้ มีแค่คนเดียวด้วยรู้แต่ของมีเยอะ
ทำไมครับพี่
เดี๋ยว เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
อะไรฮะ
เมื่อกี้เกี่ยวอะไรกับผม
รู้ดีนะอาร์ม
ไม่มี โอ้
เคลียร์นี่เคลียร์กันเอาเอง
เรื่องเอาหน้าที่รอนเก่งจังเลยนะเนี่ย
กลับมา อ้าว
ไม่ได้ครับเป็นผู้หญิงคนเดียวในรายการผมต้องรีบก่อน
มาตัดหน้าพี่ได้ยังไงอะฮะรอน
ผมรีบก่อน
ไม่ได้ดิเฮ้ย
เดี๋ยวตัดหน้า
ตัดหน้ากันเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
นี่บอกนะครับว่าพี่ก็มี
พี่ก็เตรียมมาเหรอ
ดอกไม้มอบให้เหรอ
วันวาเลนไทน์มันต้องมีสิครับ
งั้นหลับตาก่อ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 น
หลับตา
เฮ้ยนี่หนูตื่นเต้นเลยอ่ะ
โอ้โห
คือได้จากรอนนี่ก็ว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะ หนูเปิดตาได้ยัง
เชิญครับน้องแพร
แป๊บนึงนะคะ
นะ
เดี๋ยวนะพี่นะผมขอดึงมาดอกนะ
เดี๋ยว พี่
เดี๋ยวดูนะ
ของผมนี่สวยมากอ่ะ
ฟังพี่อธิบายก่อน
พี่ตั๊ก
ฟังพี่อธิบายก่อน
เคลียร์ให้หนูหน่อย
ได้ พี่ไม่ได้ซื้อมาแต่พี่ไปเก็บมา
แต่
มีคนทำหล่นเอาไว้ไปเก็บเอามาให้หยอกเล่นน้องแพร
ค่ะ
ถือให้ก่อนถือให้ก่อน
น้องแพรฟังนะครับถึงแม้ว่า
ฟัง
ดอกไม้ช่อนี้มันอาจจะเหี่ยว แต่ความ ในใจของพี่ที่จะบอก
โอ้โหโอ้โห
พี่
ได้
ดูเขินอ่ะ
ความในใจของพี่จะบอกกับน้องแพรเนี่ย
พระเอกหลงฟ้าแล้วแป๊บ
มันคือความสด มันคือความจริงใจ แพรเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก น่ารักมากจริงๆแพรนั้นสวยจริงๆขอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ กำลังบอกรักอยู่
ก็เธอก็ไปตบไปตีเขาทำไม
นี่ก็สดีสดิ้ง
เขินไง
ไม่ก็เขินไง
เอาถามจริงเคยมีคนบอกรักงี้ไหม
ไม่มี
เลย
แล้วเนี่ยมันก็ต้องเขินอ่ะ เป็นธรรมดา
เพราะเธอ
จะพูดจาซึ้งๆสักหน่อย
ก็คือพวกเราก็รักเขาอะนะ
ไม่ซึ้งแล้วนั่นแหละ
สุขสันต์วัน
ทั้งสี่คน
สุขสันต์วาเลนไทน์
วาเลนไท
รักกันหมดครับผม
ครับ
น์
ในวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ
โอ้
ดารานักคิดในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นคู่รักกันเลยนะแล้วก็เป็นแบบว่าน่ารักกันทั้งคู่เลยนะครับผมขอเรียนเชิญเลยครับผมคุณเลโอโซเซ่และคุณชาชาริตาครับผม
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับเลโอมาชาชามา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ้าว
ยินดีต้อนรับครับผมสู่นักคิดตะลุยอาเซียนครับ
นี
เรียกได้ว่า
่
ยินดีครับผม
เป็นคู่ที่น่ารักมากนี่
เดี๋ยวถามก่อนคบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
เดือนเมษาที่จะถึงนะฮะก็จะครบ7
ครับ
ปี
โอ้โห
คบกันมาตั้งแต่ชาชาตัวเท่านี้
ไม่
เดี๋ยว
นอน
นอน
7 ปีแล้ว
ใกล้จะ7แล้วใกล้จะ7แล้ว
อ่ะมันแบบมีจืดจางลงบ้างไหม ความรักแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยมีน้อยลงบ้างไหม
คือจริงๆเราอ่ะไม่ใช่คู่ที่แบบหูโรแมนติกมากหวานมากอะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าก็เหมือนเดิมตลอดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้
เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย
เลวเสมอต้นเสมอปลาย
ดี ดี
ดีครับดีฮะ
อ๋อดีเสมอต้นเสมอปลาย
ไม่ธรรมดา
เข้าเรื่องนิดนึงเข้าเรื่องนิดนึง
มาพูดถึงเรื่องของอาเซียนกันหน่อยดีกว่า
เวลาไปไหนมาไหนไปอาเซียนไปด้วยกันหรือเปล่าหรือแยกกันไป
ผมรู้สึกว่าอย่างอาเซียนเรามันมีแบบที่เที่ยวแบบค่อนข้างเยอะ
ใช
นะแล้วแบ่บไปจริงๆเนี่ยมันไปที่ไหนมันก็มีความสุขถ้าได้ไปด้วยกัน
โอ้โห
นี่ไง
ครับผม
ทำคะแนนเลย
อ่ะใช่งั้นครับประจำที่ครับ
เชิญเลยครับเชิญครับ
โอ้น่ารักจังเลยไปเลยครับเลโอมา
เชิญได้เลยครับผม น่ารักนะครับ
น่ารักมาก
ถือว่าพอเป็นคู่กันมันก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆ
อ่ะ ใช่ครับวันนี้ทีมสีน้ำเงินกับสีแดงไปชวนมาจากไหนกันบ้าง
ครับ ของผมนะครับผมเป็นน้องๆที่ผมเตรียมพร้อมอย่างนี้แน่นอนแล้ววันนี้นะครับทีมสีแดงของผมน้องๆมาจากโรงเรียนมหรรณพารามครับ สดใสร่าเริงครับผม
ส่วนสีน้ำเงินที่จะอยู่กับปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
เชิญมาจากไหนได้ข่าวว่าชื่อดังเหมือนกัน
ชื่อดังแน่นอนค่ะเพราะว่าพวกเขานะคะมาจากโรงเรียนวัดราชโอรสค่ะ
งั้นมาเริ่มต้นกันครับก่อนอื่นข้อแรกของเราพี่ไอน์สไตน์ขอพาไปรู้จักกับเมืองของเราให้ดียิ่งขึ้นประเทศไทย
แต่เดิมนั้นเมืองสังขละบุรีตั้งอยู่บนพื้นราบหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนเขาแหลมเพื่อใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นจนท่วมตัวอำเภอเก่าซึ่งสิ่งก่อสร้างที่ยังคงหลงเหลือซากให้เห็นอยู่ก็มีหอระฆังกุฏิของหลวงพ่ออุตตมะ
ไอ้กลมๆที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันคือบ่อเลี้ยงปลาครับ
ทีมงานนะผมขอดูภาพสมบัติเลยครับผม